สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับด้านนี้ก็ เนี่ยด้านหน้าเดอะมอลล์บางกะปิฝั่งด้านนู้นจะเป็น ตลาดตะวันนานะครับ นู่นวันนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศ รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ นู่นตรงนู้นก็จะเป็น สถานี ไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปดูนู่น เป็นสถานีนะครับ สถานีเขาก็สูงพอสมควรนะเนี่ย เหมือนขึ้นไป สูงมากเลย ให้ดูตรงนี้นะครับด้านหน้าของเรานี่คือเนี่ยทางรถไฟแบบสูงมาก น่าจะ ดูแล้วน่าจะสูงกว่า ไม่แน่ใจนะว่าจะสูงกว่า BTS หรือเปล่านะครับแต่ว่าสูงมากเลยดูบรรยากาศดู ด้านนี้อันนี้คือ เป็นช่วงเย็นนะครับที่พามาเดินดูก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศแบบคร่าวๆนะแถวๆนี้นะว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเริ่ม ให้บริการแล้วเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เขา มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ออกมาลองเหมือนแบบลองเทสลองวิ่งดู แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าแบบจากสถานีอะไรไปสถานีอะไรนะ เนี่ย ถ้าสมมติว่า สร้างเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะเดินทางมาแบบง่ายเลยจาก รถไฟฟ้านะครับ มันก็จะเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับที่เป็นสถานีลาดพร้าวนะครับแล้วก็ขึ้นจากสถานีลาดพร้าวเนี่ยเราก็ต่อจากสถานีตรง ลาดพร้าวตรงนั้นมาได้เลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของสถานีสายสีเหลืองนะครับมาถึงนี่เลย นี่ ไปถึงศรีนครินทร์ไปอะไรแบบนี้ครับเนี่ยด้านล่างก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนี้ ฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้คือเรายังอยู่บนสะพานของ เดอะมอลล์บางกะปินะครับนู่นยาวไปถึงนู่นเลย มันก็จะไปทางศรีนครินทร์ไปแบบ ไกลๆไปทางมอรามอะไรทางนู้นนะครับเขาจะมีแบบ สถานีต่างๆอยู่นะครับสามารถศึกษาผ่านทางเว็บไซต์ของ หน้าเว็บไซต์ผ่าน Google อะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ก็คือพาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ อาจจะยังไม่ได้แบบแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมเยอะนะ นี่เลยอันนี้คืออยู่บริเวณหน้า เดอะมอลล์บางกะปินะครับช่วงเย็น เนี่ย โอ้ทำได้เยอะแล้วนะทุกคน ดูบรรยากาศเนี่ย ทางไปถึงนู้นยาวไปถึงนู้นเลย สูงมากคือสูงดูอันนี้คือเดอะมอลล์บางกะปินะ แล้วก็ ดู รางรถไฟ ถึงคือแบบเกือบเท่าเดอะมอลล์บางกะปิเลยอะ สูงเกือบ กี่ชั้นนะเดอะมอลล์บางกะปิมีประมาณ3ชั้น4ชั้นป่ะไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่าสูงเท่าๆกันเลยดูเดี๋ยวบรรยากาศ โอ้ ดีมากเลย ในอนาคตนะถ้าสมมติแบบเขาสร้างเสร็จนะเนี่ยมันจะไปทาง สวนหลวงร.9ก็ได้นะครับสวนหลวงร.9ไปทางซีคอน ซีคอนสแควร์ไปทาง ตลาดนัดสวนรถไฟศรีนครินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนั่งสายสีเหลืองเนี่ยไปได้นะก็คือถ้าเราจะไปตลาดนัดรถไฟเนี่ยไปลงเลย อยู่หน้าสถานีอยู่หน้าตลาดเลยนะทุกคน ง่ายมากนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติเขาสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะพาแบบนั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับของสายสีเหลืองนะมันมีของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีหลายสีนะมีสีเขียวอ่อนสีเขียวแก่มีสีแดงสีน้ำเงินอันนี้คือที่สร้างเสร็จไปแล้วนะครับสีม่วงสร้างเสร็จไปแล้วนะครับก็จะมีแบบต่อไปก็จะเป็นสายสีส้มสายสีเหลืองสายสีชมพูอันนี้ก็คืออยู่ระหว่างการก่อสร้างกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ไปเดี๋ยวพาเดินลงจากสะพานลอยนะครับเมื่อสักครู่อยู่บนสะพานลอยของ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ยืนดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนี่ มันจะเป็นประมาณนี้ สูงมาก คือ <laughs> เหมือนแบบ สูงมาก ความรู้สึกสูงกว่า BTS นะครับ ถ้าความรู้สึกนะเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะสูงกว่า BTS พอสมควรเนี่ยเดินไปฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น สถานีของ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านนู้นนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะครับเนี่ยด้านนี้เดอะมอลล์บางกะปิ อ๋อนี่หมู่บ้านนักกีฬาสวนสนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเดิน นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้า เขาก็ จะมี เยอะแยะเลยนู่นด้านนู้น ดู สูงมากคือ สามารถที่จะ <laughs> ดูเดินไปตรงนี้ได้นะครับตรงนั้นมันก็จะเป็นทาง เนี่ยเดินไปมีแมคโครอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูตรงสถานีนะว่าตรงสถานี ของใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางกะปิเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่า สูงมากตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ละ นู่นด้านนู้น ยาวไปถึงนู้นเลย แต่เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงสถานีนะครับว่า มันจะสูงขนาดไหน โอ้ อย่างของ BTS อะเรารู้สึกว่าแบบมัน ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้มันอลังการมากเลยหรือว่าเฉพาะสถานีของ ตรงเดอะมอลล์บางกะปิไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไปเห็นตรง สวนหลวงร9นั้นก็ใหญ่นะสถานีสูงแล้วก็ ใหญ่เหมือน แอร์พอร์ตลิงก์เลย โอ้ อันนี้ก็ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยอันนี้คือทางเข้าแมคโครนะครับ แมคโครอยู่ด้านในสุด นี่ โอ้สูงมาก อันนี้เป็น ทางเข้าไปแมคโครนะครับ โอ้ สูงมาก สูงจริง ไปเดี๋ยวเรา เดินดูตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะเดี๋ยวอนาคตถ้าสมมติเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สบายเลยเนี่ยลงจากรถไฟแล้วก็มาป้ายรถ นี่นะครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่อันนี้เป็นแบบ แมคโครนะครับแล้วก็มีเซเว่นสาขานี้ใหญ่มากเลยแล้วก็มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะครับด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นโอ้โหดูแบบสูงมากอ่ะ สูงจริงๆ <laughs> พอมายืนอยู่ใกล้ๆสูงมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานีนะ คิดดูแบบ โอ้บันไดเลื่อนขึ้นไปนี่คงสูงมากเลยทุกคนอยู่ด้านบนนู้น โอ้อลังการมากนู่นไปถึงนู่นนะครับก็คือทางฝั่งนู้นก็จะเป็นทางไป ตามถนนลาดพร้าวนะครับก็จะไปแบบลาดพร้าว ไปซอยต้นไปจนถึง ตรงใกล้ๆกับแยกห้าแยกลาดพร้าวนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศทั้งหมดนะทุกคนเนี่ยรถเมล์ต่างๆก็ให้บริการอยู่ นี่ ถ้าเสร็จแล้วก็เนี่ยเราสามารถที่จะนั่งมาลงที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ มาลงที่สถานีตรงนี้เลย ลงเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปเดอะมอลล์บางกะปิใกล้ๆนะครับเนี่ยเดินไปตรงนี้ได้เลยเนี่ยนิดเดียวก็ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ หรือว่าใครจะมารถเมล์ก็ได้เนี่ยรถเมล์เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะพาชมเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่าใครอยากเห็น นี่เลยประมาณนี้ ให้ดูอีกรอบสูงจริง